สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา พูดถึงพอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ทุกคนลองมองรอบตัวเราสิคะว่าพอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าพอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมา พูดถึงขวดน้ำพลาสติกนั่นเองค่ะ ขวดน้ำพลาสติกก็เป็นพอลิเมอร์นะคะ แต่ไม่ใช่แค่ขวดน้ำพลาสติกนะคะที่เป็นพอลิเมอร์ แม้แต่เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่ก็เป็นพอลิเมอร์ค่ะ
Music licensing reimagined.
ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพอลิเมอร์คืออะไร มีกี่ประเภท และ สำคัญยังไงกับชีวิตประจำวันเรา มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง งั้นไปดูกันเลยค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ พอลิเมอร์นะคะ พอลิเมอร์คืออะไร พอลิเมอร์นะคะ คือสารประกอบโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เกิดจากโมโนเมอร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นสายยาวค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทของพอลิเมอร์ค่ะ ประเภทของพอลิเมอร์เนี่ยมี 2 ประเภทค่ะ ก็คือประเภทแรกก็คือพอลิเมอร์ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ ก็คือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่น ยางพารา ยางพาราก็อย่างเช่น ถุงมือ ยางรถ 2 ก็คือเซลลูโลสค่ะ เซลลูโลสก็อย่างเช่นโครงสร้างของพืชที่ใช้ทำกระดาษ 3 ก็คือโปรตีน
Music licensing reimagined.
โปรตีนก็ เส้ นไหมหรือว่าขนสัตว์ค่ะ ขนสัตว์ก็อย่างเช่นน้องแมวของเรานั่นเอง น้องแมวของเราก็เป็นขนสัตว์โพลิเมอร์นะคะ บ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบาย นะคะ ต่อไปประเภทที่2 ประเภทที่ 2 ก็คือพอลิเมอร์สังเคราะห์ พอลิเมอร์สังเคราะห์ก็คือผลิตเกิดขึ้นจากมนุษย์เอง ก็คืออย่างเช่นพลาสติกก็คืออย่างเช่นขวดน้ำที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกนะคะ แล้วก็มีถุงพลาสติก หลอดดูดน้ำ 2 ก็คือใยสังเคราะห์ค่ะ ใยสังเคราะห์ก็อย่างเช่นไนลอน พอลิเมอร์เอเตอร์ 3 ก็คือยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ก็อย่างเช่นซิลิโคน ยางรถยนต์ค่ะ ต่อไปค่ะ พอลิเมอร์ที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันที่มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ข้อดีของพอลิเมอร์นะคะ ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรงทนทาน
Music licensing reimagined.
แล้วก็มีน้ำหนักเบาค่ะ 2 กันน้ำด้วย ต่อไปนะคะ ข้อเสียของพอลิเมอร์ก็คือ พอลิเมอร์เนี่ยเป็นบางชนิดเนี่ยมันย่อยสลายยาก แล้วก็เกิดให้เป็นขยะพลาสติกได้ค่ะ ก็วันนี้ทุกคนก็ได้รับรู้ถึงพอลิเมอร์ในชีวิตประจำวันเราไม่มากก็น้อยนะคะ ว่าพอลิเมอร์เนี่ยมันคืออะไรเกิดจากอะไรมีกี่ประเภท ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ